สวัสดีค่ะ วันนี้นกคุณชาร์จโฟดีบุษกุลนิสสันเมกาออโตโมบิลสาขาติวานนท์นะคะ วันนี้เรามีเรื่องในเรื่องของการส่งมอบรถให้กับลูกค้าเป็น nissan kicks e-Power ตอนนี้กำลังมาแรงเลย ลูกค้าออกจากทีมรอเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเชิญมาชมได้เลยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นตัว V นะคะ สวยไหมสีดำ ลูกค้าเป็นสายซิ่งสายเร้าใจเลย ติดใจเลยค่ะ หลังจาก test รถ ตอนนี้ได้รับรถเรียบร้อยเตรียมออกซิ่งแล้วนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะ